สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ แก้รัฐธรรมนูญลดเกรดจริยธรรม หายนะกำลังมา ในที่สุดก็มาจนได้ สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเพื่อเป้าหมายลดขอบเขตข้อกำหนดเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของนักการเมือง และการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง เพื่อลดคุณสมบัติของนักการเมืองในการเข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งความหมายโดยสรุปก็คือเพื่อเปิดทางให้นักการเมืองที่มีปัญหาด้านจริยธรรมเข้ามามีอำนาจโดยสะดวก และยังเป็นการแก้ปัญหาและผลประโยชน์ของนักการเมืองโดยเฉพาะนั่นเอง คำกล่าวอ้างของฝ่ายเสนอแก้ไขกฎหมายซึ่งมีทั้งฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านอ้างว่า เพื่อให้คำจำกัดความเกี่ยวกับด้านจริยธรรมมีความชัดเจน ไม่ให้มีขอบข่ายกว้างไกลไม่สิ้นสุด รวมไปถึงการลดอำนาจขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ ทำให้สามารถตีความทำร้ายนักการเมืองจนเกินเหตุ อีกทั้งการแก้ไขพระราชบัญญัติพรรคการเมือง ที่ปิดทางการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ ยังเป็นการปิดกันโอกาสและความเท่าเทียม นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเผยว่า ในการประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน ได้พูดคุยถึงการยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตรา และขณะนี้ได้เปิดให้สสของพรรคร่วมลงชื่อเพื่อเสนอต่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาในช่วงสัปดาห์หน้า สำหรับรายละเอียดถึงการยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตรา โดยแบ่งเป็นหกประเด็นได้แก่ หนึ่ง แก้ไขมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บเจ็ด ว่าด้วยการกำหนดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส ซึ่งห้ามบุคคลที่ต้องโทษจำคุกโดยพ้นโทษไม่ถึงสิบปีนับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดที่ทำโดยประมาทหรือละหุโทษให้รวมถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วย สอง แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าด้วยคุณสมบัติของรัฐมนตรีในสามประเด็นคือ วงเล็บสี่ ว่าด้วยมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์โดยแก้ไขให้เป็นไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยกำหนดให้ใช้บังคับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขบังคับใช้ วงเล็บห้า ไม่มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยแก้ไขให้ชัดเจนว่าต้องเป็นคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในศาลฎีกา และวงเล็บเจ็ด ว่าด้วยไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษ เว้นแต่ทำผิดโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาท แก้ไขให้นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแทน สาม แก้ไขกลุ่มมาตราที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรม ที่กำหนดเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรี คือมาตราสองร้อยเอ็ดมาตราสองร้อยสองมาตราสองร้อยยี่สิบสองมาตราสองร้อยยี่สิบแปดมาตราสองร้อยสามสิบสองมาตราสองร้อยสามสิบแปดและมาตราสองร้อยสี่สิบหก สี่ มาตราสองร้อยสิบเอ็ดว่าด้วยมติของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยคดีต่างๆที่กำหนดให้ถือเสียงข้างมากแก้ไขโดยกำหนดเงื่อนไขกรณีเป็นคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสสวสิ้นสุดลง หรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวและการวินิจฉัยว่ามีการฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ให้ใช้เสียงสองในสามของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ และแก้ไขเรื่องคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรนั้นให้เฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นที่จะผูกพัน ห้า แก้ไขมาตราสองร้อยสามสิบห้า ว่าด้วยอำนาจคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่เกี่ยวกับการพิจารณาคดีของสส ซึ่งต้องส่งให้ศาลฎีกาในประเด็นมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ที่กำหนดให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดเวลา และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกไม่เกินสิบปี โดยแก้ไขระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งห้าปีแต่ไม่มีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หก แก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบห้าว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งเดิมความเป็นวรรคสองให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถทำได้ และแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด กำหนดรายละเอียดของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ต้องผ่านการออกเสียงประชามติ คือแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นซึ่งได้ตัดเงื่อนไขในประเด็นการแก้ไขเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ หรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่หรืออำนาจนั้นได้ออก ขณะที่นายชูศักดิ์สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมาย กล่าวถึงการเตรียมยื่นแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า จะยื่นร่างกฎหมายดังกล่าวต่อสภา และพิจารณาในรัฐสภา โดยจะมีการแก้ไขในหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น การแก้ไขเรื่องความเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพราะเดิมใช้คุณสมบัติของผู้สมัครสส จึงทำให้หลายคนไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคได้ ตนคิดว่าสิทธิเสรีภาพในการเป็นสมาชิกพรรคควรจะเปิดกว้างให้กับทุกคน เมื่อถามว่าการแก้ไขนี้เพื่อให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้ใช่หรือไม่ นายชูศักดิ์กล่าวว่าไม่ได้เกี่ยวกับใครหรือหมายถึงใคร ผมคิดว่าสิทธิเสรีภาพในการเป็นสมาชิกพรรคควรจะเปิดกว้าง เป็นสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยไม่ควรมีข้อจำกัดมากมาย ก็ไม่ต้องไปพูดว่าหมายถึงใครยังไงอย่างไร ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราเคยทำมาแล้วในอดีตเพียงแต่สวในนั้นไม่เห็นด้วย ส่วนสวชุดปัจจุบันนี้จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ว่าในอนาคต พิจารณาจากคำพูดและเหตุผลในการเสนอแก้ไขกฎหมายดังกล่าวเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองล้วนๆและที่สำคัญยังเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองที่มีประวัติด่างพร้อยเคยมีปัญหาเรื่องการทำผิดกฎหมายทุจริตคิดมิชอบทั้งนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับชาวบ้านหรือปากท้องของชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย กลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันหากโฟกัสไปในแบบปลีกย่อยที่ซ่อนเอาไว้แน่นอนว่าถูกตั้งคำถามว่า มีเจตนาเพื่อเอื้อประโยชน์ทางการเมืองให้กับนายทักษิณชินวัตรที่ถูกมองว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยและเจ้าของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรในเวลานี้อีกด้วย เป็นการเปิดทางให้สามารถกลับเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้อีกครั้ง หลังจากถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากขาดคุณสมบัติจากการถูกพิพากษาจำคุกมาแล้ว และในอนาคตยังต้องจับตากันอีกว่า จะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่ต้องการให้ครอบคลุมถึงการนิรโทษความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกด้วย ซึ่งทุกเรื่องก็ไม่ได้ต่างกันคือเพื่อลบล้างความผิดของผู้ที่กระทำผิดที่ตัวเองและเครือข่ายกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยและเจ้าของพรรคประชาชนที่มีปัญหาตกเป็นจำเลยรวมไปถึงอยู่ในสถานะนักโทษในเวลานี้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างที่เห็นก็อย่าได้แปลกใจที่เวลานี้กระแสคัดค้านจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆกับการเสนอแก้กฎหมายแบบสุดซอยของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน เพราะเป็นเรื่องผลประโยชน์ของนักการเมืองล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันยังเป็นการวัดใจบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเช่นรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยรวมทั้งชาติไทยพัฒนาจะเอาด้วยหรือไม่ แต่เอาเป็นว่าหากยังดึงดันต่อไป เชื่อว่าอาจได้เห็นหายนะอยู่ไม่ไกลแน่นอน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ